นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ คนยุคใหม่หรือยุคไหนก็แล้วแต่ เอาแค่รักผม ผมเกศาบนหนังศีรษะเนี่ย หลงรักมาก ทนุถนอมซะไม่มี ต้องปรุงแต่งซะมากมาย แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ให้ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามที่ตนเองไม่ชอบใจก็เป็นทุกข์ละ ดังนี้เป็นต้นแต่มันต้องเปลี่ยน ที่เคยดกดำมันก็งอก งอกแล้วไม่พอยังร่วงอีกต่างหาก ที่นี่ถ้าเห็นอย่างนี้ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ก็จะบอกว่าเออมันเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจก็หลงรักเลย พอหลงรักเวลาอะไรเกิดขึ้นกับเส้นผมแล้วก็ โดยที่ตนเองไม่ชอบใจก็เป็นทุกข์ละ เขาเรียกว่าเมื่อยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิ หลงผิด ว่าเป็นสิ่งที่มีแก่นสารสาระในความเป็นของเที่ยง ในความเป็นสุขอย่างถาวรในความเป็นตัวตน ของตนเองหรือของผู้อื่น มันเป็นทุกข์เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน ไม่ได้ตลอดไปหรอกมันต้องเปลี่ยนแปลง ไปตามเหตุปัจจัย นี่เรียกว่าเป็นทุกข์ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วมันจะคลายจากความยึดถือ เพราะปัญญาเกิด แล้วต่อไปอีกลงท้ายไอ้ที่มันหลุดมันร่วงไปหรือแม้จะอยู่แล้วมันค่อยๆเสื่อมไป หมดสภาพเดิมของมันไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระ ในความเป็นของเที่ยงเป็นบรมสุข ที่ถาวรหรือเป็นตัวตนของใครที่แท้จริงแต่ประการใดไม่ ดูหมดทั้งตัวก็จะเห็นชัดเลยว่าอีกหน่อยก็ตายอ่ะ อีกหน่อยก็ตายบางทีหนังที่เคยเต่งตึง อยู่พอแก่หน่อยมันเหี่ยวแล้วไปดึงไปทึงมันมาไปตบไปแต่งมันมาเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เป็นอย่างเก่า และมีหนำซ้ำไปทำมันมากเข้าทั้งเจ็บทั้งปวดเดี๋ยวมันเน่ามันเปื่อยขึ้นมายุ่งกันไปใหญ่ นี่แหละเป็นทุกข์เรียกว่าทุกขัง แล้วก็เป็นอนัตตาคือไร้แก่นสารสาระในความเป็นของเที่ยง ของเป็นสุขอย่างถาวร และ เป็นตัวตนที่ถาวรของใครแต่ผู้ใดทั้งสิ้นนี้เรียกว่าเห็นแจ้งในสภาวะธรรม ที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ทีนี้ธรรมชาติในโลกเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน เอายังมีอีกโน่นเทวดาพรหมอรูปพรหมเป็นอย่างนี้เหมือนกันตายเหมือนกันอายุยืนเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นอสงไขยปีตายเหมือนกัน ในที่สุด แม้แต่สัตว์โลกในภพอื่นเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ตายเหมือนกัน ถ้าปฏิบัติไปแล้วจะเห็นหมดทั้งโลกนี่ เป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รวมเบ็ดเสร็จเรียกว่าเป็นทุกข์เพราะ อุปทานความยึดถือ สังขารธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยตัณหาและทิฏฐิหลงผิดว่าเป็นตัวตน มีแก่นสารสาระในความเป็นของเที่ยงเป็นสุขถาวร เป็นตัวตนถาวรแล้วเป็นทุกข์เสมอไป เพราะยิ่งยึดมากทุกข์มากเพราะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ลงท้ายต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไปทั้งนั้น ทุกส่วนในร่างกายของเราเรียกว่าอาการสามสิบสอง รวมเบ็ดเสร็จแน่นอนคือตาย หาตัวเราเองก็ไม่เจอ แต่ไม่ไม่สำเนียก เพราะกิเลสมันบังไว้ โมหะความหลงมันบังไว้ ก็หลงยึดติดจึงเป็นทุกข์ ที่เราสวด มนต์ทำวัดเช้าตอนเช้า สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา กล่าวโดยสรุป อุปาทานในขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นั่นแหละ เพราะมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ไม่ไม่อยู่ใน สภาวะเดิมได้ตลอดไป เดี๋ยวพวกเราจึงเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ ตรงนี้เป็นสัจธรรมจะต้องเรียนรู้เรียนรู้มากเท่าไหร่ด้วยปัญญาแล้วมันปล่อยวางได้ มันไม่หลงยึดถ้าไม่หลงยึดมันค่อยปล่อยวางปล่อยวางคืออย่างไรไม่ไม่ใช่ทอดธุระนะ ปล่อยวางไม่ใช่ทอดธุระนะ มีภาระหน้าที่รับผิดชอบใด ที่เราจะต้องทำโดยธรรม ก็ต้องทำ ต้องบริหาร ต้องจัดการ ไปตามหน้าที่ความรับผิดชอบหรือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีไม่ได้หมายความว่าทอดธุระ แต่เราทำด้วย ความรู้สึก ด้วยปัญญาว่าถึงยังไงทั้งหมดนี่ไม่มีอะไรเป็นของเราที่เที่ยงแท้ถาวรตลอดไปเลยแม้แต่ตัวเราเอง นี่พูดนี่ให้เข้าใจนี่เป็นเพียงหลักปริยัติเท่านั้น ตรงนี้เรียกว่าเจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรม นำไปสู่ปัญญาเห็นแจ้ง ในอริยสัจธรรม ว่าความทุกข์มีอย่างนี้นะ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา กล่าวสรุปรวบยอด อุปทานในขันธ์ห้าด้วยตัณหาและทิฏฐิเป็นทุกข์นะ แล้วก็มีเหตุมีปัจจัยมากมายที่ทำให้สังขารเปลี่ยนแปลงไปเราเป็นทุกข์ นี่ จนถึงขั้นแม้ว่า มีครอบครัวมีลูก ก็เป็นทุกข์หนักเข้าไปทุกทีทุกทีแม้แต่ตัวเราเองคนเดียวยังทุกข์ขนาดนี้พอมีมากเข้ามันทุกข์ยิ่งกว่านั้นอีก แม้กระทั่งเป็นผู้ใหญ่ผู้โตไปแค่ไหนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่ต้องอื่นไกลท่านสังเกตอ่ะ คนก่อนเป็นนายกนี่ผมดำหน้าตาก็ยังดีอยู่นะ พอทำท่าจะได้เป็นนายกนี่หน้าตาดี ในวันที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกเนี่ยหน้าตาสดใสแต่งตัวโก้เลย อย่างเก่งเลย พอไปรับหน้าที่นายกนะ เดือนหนึ่งก็ยังพอดูหน่อยๆหนึ่งแต่หน้าชักแดงๆนั่น ชักจะแดงๆดำๆพอหลายเดือนเข้าไปแล้วหน้าดำคร่ำเคร่งดีไม่ดีผมงอกไปเลย ดีไม่ดีเหมือนคนประสาทไปเลยก็ยังมี โอ้ต้องอดกลั้นหน้านี่แดงก่ำก่ำแล้วก่ำอีก ดังนี้เป็นต้นนั่น เพราะ ปัญจุ ปาทานขันธาทุกขา เนี่ยมันเป็นทุกข์ทั้งนั้น พอเห็นสัจธรรมนี้แล้วมันรู้จักปล่อยวางไอ้คำว่าปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่วิ่งหนีนะ หมายถึงละวางความยึดถือเป็นเจ้าของ หนาแน่น ให้มันคลายลงว่ามีสักแต่มีเป็นสักแต่เป็น หน้าที่ความรับผิดชอบของเราทำเต็มบริบูรณ์ ถ้ามีภาระมีหน้าที่รับผิดชอบเราทำเต็มบริบูรณ์ ไม่มีขาดตกบกพร่อง แต่ จิตใจเรานั้น ปล่อยวางไม่ได้ยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิว่า นี้เป็นของเราอย่างหนาแน่นเพียงไร ความสงบกายสงบใจ นำไปสู่ความสุขด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งนำไปสู่ความสันติสุขมากขึ้นเพียงนั้น นี่คือวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติธรรม เข้าไปเห็นสัจธรรมความจริงเรื่องทุกข์นะ ต้องกำจัดเหตุแห่งทุกข์มีอะไรบ้าง ต้องละเว้น แน่นี่ปฏิบัติแล้ว แล้วก็ ข้อปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ต้องทำให้เกิดมีในจิตใจและเจริญขึ้น และ ปฏิบัติได้แล้วก็จะได้ผล เป็นสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับมีได้เป็นได้คือ การดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความสันติสุข ไปจนถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวรเมื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวร